ตอนเช้าค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะแม่เบี้ย ตอนนี้เราอยู่ที่เกาเหลาเลือดหมูข้าวต้มปลาโจ๊กหมู ที่สาทองในตลาดร้อยเอ็ดนี่แหละค่ะ อยู่ข้างหลังวัดพระใหญ่นะคะ เรามากินต้มเลือดหมูเป็นอาหารเช้า เดี๋ยวขออนุญาตไปขอพี่เขาถ่ายก่อน โอเคค่ะ นี่ขออนุญาตแล้วนะคะ ขออนุญาตเจ้าของร้านแล้ว ขออนุญาตแล้วเด้อ ไม่ใช่ว่ามาขอเขาถ่ายมั่วๆเด้อ นี่ค่ะ อยู่ตรงหลังพระใหญ่พอดีเลยตรงสาทอง
หลังวัดกลางค่ะ โต๊ะโต๊ะนอกจ้ะ
นี่ดูนะคะ ร้อนๆ ราคากันเองค่ะ สี่สิบห้าสิบ ราคาไม่เกินนี้ แอะ <laughs> ราคาใจดีด้วย เออนะ บรรยากาศร้าน เพราะว่าจีมามีธุระเนาะก็เลยแวะกินข้าวก่อนนะไม่ถึงเวลานั้น
ผมมาดูหน่อยนะคะ
ตรงนี้ค่ะ นี่ ดูนะบรรยากาศใครผ่านมาแวะมาชิมได้เลยจี้ก็เป็นมื้อแรกเหมือนกันเช้าแรกเหมือนกันที่ได้มาชิมร้านน้อง คือตะเวนชิมอยู่ตะเวนกินเรื่อยๆแล้วก็ถ่ายไปเรื่อย
เรียกว่าหลังวัดกลาง
อันนี้อ๋อหลังวัดกลาง
หลังวัดกลางค่ะ
หลังวัดกลางค่ะ หลังวัดกลางในร้อยเอ็ดนี่แหละจี้เพิ่งมาอยู่ร้อยเอ็ด <laughs> โอ้ยน้ำซุปน่ากินอ่ะ เยอะด้วยนะคะ เท่าที่เห็นมาเท่าที่จี้ไปกินมา สะอาดสะอ้านนะคะ ใครผ่านมาก็มาชิมน้องนะคะ แล้วก็มาอุดหนุนน้องได้นะนะคะเนาะอืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่
อ่า
ต้มเลือดหมูเช้านี้กับแม่เวียค่ะ
คิดถึงเลย
กับผู้จัดการนะคะ เรามากินกันแล้วเราไปอุดหนุนร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่ง เราก็เลยลองชิมกันดูค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นจังไดเดี๋ยวขอ อ่ะแม่ อืม
ดมก่อนค่ะ ต้มเลือด
ป้าเขา เป็นมื้อเช้าของเรา เช้าเที่ยงเย็นรวมกันเลยค่ะ อ่ะแม่ชิม
ปกติไม่กินข้าวเช้าเนาะ
อ่ะปกติไม่กินข้าวเช้า
ไม่ได้ตื่นเช้า
ขอชิมน้ำซุปก่อน
อืมเจ๊
อืม
เฮ้ย
น้ำซุปไม่ต้องปรุงแล้วอืม
สุดยอดเลย อืมตามใส่พริกอีกนิดก็ได้
โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องปรุงละ รสชาติสุดยอดแล้วสำหรับจีใส่แค่พริกก็โอเคละ
อืม
นัวเนาะ บางทีไปกินมามัน
แค่ไปเปิดสาขาหนึ่งอยู่เชียงใหม่
เหรอคะ
เมื่อกี้พี่ก็บอก
อ๋อเหรอ ปกติอะมันจะจืดๆที่เราเคยกินกันเนาะต้มเลือดหมูเนาะ อ่า
แซ่บ
<coughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องกินกันนะคะ มา สวัสดีค่ะโอ้ยหน้าดิฉันสดใจดังใจมาก <laughs> เอานี่เขาเรียกว่าถ้าหน้าจี้อ่ะเขาเรียกว่าหน้าแต่ง ถ้าคนอ่าทาลิปสติกเขาเรียกว่าหน้าสด <laughs> อืม
ไม่ข่าวเลย
ฮะ
ไม่ข่าว
ไม่หาวแล้วก็ ไม่หาวนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อย ถ้าที่จิ๊กกินมาหลายเจ้า คือจะจืดแล้วก็มีกลิ่นเครื่องในอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีกลิ่นเครื่องในอะไรอย่างเงี้ย แต่เจ้านี้ไม่ค่ะ อืม มีทั้งหมูชิ้นด้วยนะคะ แล้วก็ตับชิ้นใหญ่มาก เลือดก็ก้อนเบ้อเร่อเลย ชามเนี้ยสี่สิบบาท อืม อืม สดร้อนๆสบายคอ อยู่ข้างหลัง ร้านน้องอยู่ข้างหลังวัดกลางค่ะ
ปกติไม่กินข้าวเช้านะเนี่ย
อือฮึ ครูว่าไง
ครูยังไม่รักษา
หืม
แกก็ไปเรียนปกตินี่แหละ เออแบบว่าเออฝากน้องไว้ก่อนได้ไหมให้ถึงตอนเย็นมีเพื่อนอยู่อะไรอย่างนี้ ไปธุระแล้วก็ไปรับอย่างนี้
เออเนาะ
อืม มาพูดมาหาแม่นะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลืมเอาขาตั้งกล้องลงมา อ่า
ยาน้ำมีไหม
ไม่เอาค่ะ
พี่กาแฟร้านลืมไป
พี่กินกาแฟ
เราจะสั่งแม่แม่ไว้แล้วก็ไปเอาเราไปรับบอส ให้ไว้ที่บ้านแก
กลัวแกออกมาแล้วเหรอ
ยัง ที่ต่อมาประมาณ เพราะ ถ้าแกมาแล้วก็ให้แกไว้ในรถแกแล้วก็ไปไว้บ้าน บ้านแก
อร่อยนะคะ เยอะด้วย เข้าใจเลยว่าทำไมร้านเขาลูกค้าเยอะค่ะ ตอนที่เมื่อกี้เดินมาลูกค้าเยอะมาก
ร้าน
พรุ่งนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ อีกจังหวัดหนึ่งนะคะ <laughs> ไปเป็นแม่ครัว
ไปเป็นแม่ครัว
รับจ้างเป็นแม่ครัวในงานแต่งค่ะ แต่พรุ่งนี้จะพาไปฮะ
รับจ็อบเนาะ รับจ็อบ
รับจ็อบค่ะ
ไปไกลเลย
เขาเอ่อ เขาจ้างไปค่ะ เขาจ้างไปทำเป็นแม่
พรุ่งนี้ต้องไปจ่ายตลาดแต่เช้า
จะจ่ายตลาดค่ะ เพราะว่าเราเราเหมาเอาเลยค่ะ เราเหมาในการทำกับข้าวเราเหมาในการซื้อของ แต่การซื้อของเขาเป็นเป็นเงินของ
เจ้าของ
เป็นเงินของเจ้าของอ่า งาน แต่การทำกับข้าวอยู่กับพวกเราค่ะเขาก็เลยให้เราเป็นคนมาซื้อของเองว่าเราจะทำเมนูอะไร ก็อยากให้เหมือนกับว่า เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำกับข้าวถูกปากคนอื่นเขาหลายคนหรือเปล่าแต่ เท่าที่แกเคยชิมของเรามาเนาะ แกก็บอกว่าผ่าน
ร้านดีมากเลย
ก็เลยนะ เยอะมาก ฟ้าหน้าสดมากไม่ได้ทาแป้ง โอเคค่ะ อืม คลิปนี้ เราลาไปก่อนเนาะแม่เบียร์ สวัสดีค่ะ อืมบรรยากาศเช้านี้ เช้ามาก มาตลาดแต่เช้า ไม่ได้มาตลาดหรอกมา มีนัดต่อขนตาค่ะ ก็เลยมา โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ